不要吃这样多了，我给你吃很多了，让你知道吗？
สวัสดีค่ะ FC ช่อง Sukaa Channel สุผู้สุคนค่ะ มาพบพ้อกับ Sukaa อีกแล้วค่ะ มาค่ะ คลิปนี้ Sukaa พามากิน หอยแครงอ่ะ แป๊ะซะหอยแครงแล้วก็มีหมึกกรอบลวกเนาะค่ะ หมึกกรอบตัวใหญ่ๆค่ะ มาค่ะ กินนำกันมื้อนี้มาผู้เดียวค่ะ ได้ไปได้หอยแครงมาค่ะ ใส่หอยแครงซะก่อน หอยบ่ค่อยสดปานใดค่ะ แต่กะ ยังแซ่บอยู่ โอ้ย ห่อ วางซ้อนแฮงใส่น้ำมัน ไปได้นี่มาค่ะ สลัดคอส ลองหมึกหอมจ้ะ กรุบดีๆค่ะหมูหอม กินแบบแป๊บซ่าค่ะคำเนี่ย วิดีโอตัดเพราะว่าคอยไปตบแมงวันมาค่ะ ปลาหมึกอันกรอบเนี่ยค่ะอยู่นี่หลายๆค่ะ คำเนี่ย อืม อืม บ่ต้องห่อกินแบบนี้ แล้วก็เอาขนมจีนกับผักน้ำก้น
对。
เริ่มซีดแล้ว เผ็ด <laughs>
这是什么？
เผ็ดแห้งไรค่ะ FC ค่ะ ใส่บักพริกขี้หนูลงไปเลยเผ็ดแห้งค่ะ <laughs> แต่ก็แซ่บค่ะ เอาไว้ส่ำนี้แหละเนาะค่ะ คลิปนี้ขอขอบพระคุณทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปเด้อค่ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ Sukaa Channel ขอบพระคุณหลายๆค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ